คำเตือน นิยายเรื่องนี้มีเนื้อหาที่มีความรุนแรงทางเพศ ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี นักเขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใดๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาจะชักจูง ชี้นำให้เกิดค่านิยมทางเพศ ที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งขึ้นมาจากจินตนาการของตนเองเท่านั้น สถานที่และตัวละครในเรื่องไม่มีอยู่จริง จึงเหมาะสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ตอนที่ 24 ความจริงกว่า 30 ปีกำลังจะถูกเปิดเผย แม่เพนฮะ คิดถึงแม่ที่สุดในโลกเลย กระทั่งวันนั้นมาถึง พอมิวออกจากโรงพยาบาล ก็ขอให้เฮียเข้มพามาหาแม่ชีกับน้องๆ ที่บ้านอ้อมกอดรักในทันที เพราะมิวคิดถึงแม่เพนกับน้องๆทุกคนมาก เมื่อมาถึงก็ขอให้เฮียเข้มเข้าไปจอดรถไว้ในวัด แล้วข้ามถนนมา เพราะอยากมาเงียบๆ แล้วเซอร์ไพรส์ทุกคนให้ดีใจ พอเดินผ่านประตูรั้วหน้าบ้าน ที่ถูกเปิดทิ้งเอาไว้ แล้วเห็นแม่ชี ยืนกวาดเศษใบไม้ หันหลังให้อยู่ มิวก็ย่องเข้ามากอดท่าน จนทำเอาคนร่างเล็ก ในชุดขาวสะดุ้งเบาๆ เฮียเข้มที่ตามเข้ามา ยืนมองอยู่รู้สึกเหมือนเห็นภาพตัวเองสมัยหนุ่ม ที่ก็มักจะย่องเข้าไปกอดแม่จากทางด้านหลังเช่นนี้ น้ำเสียงอ่อนโยนของท่านเอ่ยขึ้น พร้อมๆกับหันมาหาเจ้าเด็กน่ารัก ที่ไม่ได้เจอหน้ามาหลายวัน เจ้ามิว แม่ตกใจหมดลูกเอ้ย ทันทีที่ได้ยินเสียงนั้น จู่ๆเฮียเข้มก็รู้สึกสั่นไหวขึ้นมาในอก จนมือทั้งสองข้าง ซึ่งหิ้วถุงของกินที่ซื้อมาฝากท่านเต็มไม้เต็มมือ ก็พลันสั่นเทาตามไปด้วย เสียงนั้นแม้จะไม่ได้ยินมานานกว่า 30 ปี แต่เฮียเข้มก็ไม่เคยลืม เพราะแม้แม่จะไม่ได้มาพูดกับเขาในชีวิตจริง แต่ท่านก็ยังคงพูดคุยอยู่ในความฝัน น้ำเสียงที่อบอุ่นอ่อนโยนเช่นนี้ จะเป็นใครไปไม่ได้เลย นอกจาก แม่สบายดีไหมฮะ น้องมิวคิดถึง และเป็นห่วงแม่เพนมากๆเลยฮะ แม่เพนแม่ชีเพนท่านนี้ แม้กระทั่งรูปร่างและกิริยาท่าทาง ก็ยังคล้ายกับแม่ของเขา เฮียเข้มรู้สึกราวกับแม่ที่จากไปกำลังยืนอยู่ตรงหน้าเขาตรงนี้ แม่สบายดีลูก ลุงศักดิ์กับลุงสอนคอยเอาของมาให้ แล้วก็มาช่วยทำนู่นทำนี่ทุกวันเลย นี่ก็เพิ่งกลับไป มิวล่ะ ไม่สบายหายดีหรือยัง มือเรียวลูบผมนุ่มอย่างแสนรัก ราวกับมิวเป็นลูกแท้ๆของตน เฮียเข้มได้แต่ยืนนิ่ง ราวกับตกอยู่ในภวังค์ยิ่งมองยิ่งได้ยินเสียงของท่าน หัวใจของเขามันก็ยิ่งสั่น จากที่สายตาของเขา มักจะจับจ้องอยู่ที่รอยยิ้มของมิว ยิ่งเด็กหนุ่มยิ้มกว้างอย่างมีความสุขแบบนี้ มันก็ยิ่งทำเอาเฮียเข้มละสายตาไปไหนไม่ได้ แต่ครั้งนี้ คนเดียวที่เขากำลังเพ่งพิศและจ้องมองไม่วางตา กลับเป็นแม่ชีในชุดขาว ที่กำลังส่งยิ้มอบอุ่นให้กับมิว และมองเด็กหนุ่มด้วยสายตาที่อ่อนโยนอยู่ รอยยิ้มนั้น สายตาคู่นั้น ในโลกใบนี้จะมีใครที่มีสองสิ่งนี้ คล้ายกับอีกคน จนราวกับเป็นคนคนเดียวกันได้ขนาดนี้เชียวหรือ ทำไมเขาจะจำรอยยิ้มของแม่ไม่ได้ ทำไมเขาจะจำสายตาของแม่ไม่ได้ ต่อให้มีคนเหมือน ก็คงจะไม่ถอดแบบกันออกมาได้อย่างน่าตกใจเช่นนี้แน่ หรือว่าตนจะคิดถึงแม่มากเกินไป จนเห็นภาพท่าน นั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้เฮียเข้ม ได้แต่ยืนนิ่งอยู่กับที่ ราวกับคนสติเลื่อนลอย แยกไม่ออกว่านี่คือความจริง หรือความฝัน น้องมิวหายแล้วฮะ น้องมิวขอโทษนะฮะ ที่ทำให้แม่เป็นห่วง มิวยังคงพูดคุยกับท่าน โดยไม่ได้หันกลับมามองอีกคน แม่ชีเพนเองก็มัวแต่พูดคุยและมองสำรวจร่างกายของมิวด้วยความเป็นห่วง ว่าไม่สบายจนซูบผอมลงไปกว่าเดิมมากหรือเปล่า เพราะถึงมิวจะดูตัวเล็กบอบบางกว่าเด็กผู้ชายคนอื่นๆแบบนี้ แต่มิวก็มีสุขภาพที่แข็งแรง ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยง่ายๆ ตอนที่สอนกับศักดิ์มาบอกว่ามิวไม่สบาย ท่านจึงตกใจและเป็นห่วงมาก แต่เมื่อทั้งสองบอกว่าเฮียเข้มของพวกเขาคอยดูแลเป็นอย่างดี จึงทำให้ท่านวางใจ ไม่ต้องขอโทษหรอกลูก ไม่มีใครอยากเจ็บป่วยทั้งนั้นแหละ แต่เห็นมิวดูแข็งแรงดีแล้วแบบนี้แม่ก็เบาใจ มือเรียวลูบผมของมิวอีกครั้ง พลางผลักร่างเล็กออกเบาๆ ในระยะห่างที่มือทั้งสองข้าง ยังเอื้อมไปจับไหล่เล็กของมิวเอาไว้ แล้วมองเด็กที่ตนรักเหมือนลูกให้ชื่นใจ ซึ่งมิวก็ส่งยิ้มกว้างให้ท่านจนตาหยี ทั้งกลับมาแข็งแรง และกลับมาสดใส เป็นเจ้ามิวคนเดิมของท่านเต็มร้อย ที่น้องมิวกลับมาแข็งแรงแบบนี้ ก็เพราะเฮียเข้มคอยดูแลน้องมิวอย่างดีมากๆเลยฮะ แม่เพนฮะ วันนี้เฮียเข้มมากับน้องมิวด้วย เฮียเข้มอยากมาเจอแม่เพนฮะ พูดจบก็หันมาทางเฮียเข้มทำให้แม่ชีเพนมองตาม และเมื่อได้พบกับคนที่ยืนอยู่ ก็ทำเอาท่านถึงกับแทบจะหาเสียงของตัวเองไม่เจอ คือ เข้ม ด้ามไม้กวาดที่ท่านถือเอาไว้ในมือข้างหนึ่งร่วงหล่นลงบนพื้น จนทำเอามิวตกใจเรียกท่านเสียงดัง แม่เพน แม่เพนเป็นอะไรหรือเปล่าฮะ มิวรีบจับมือสั่นๆของท่านเอาไว้ แล้วรีบประคอง กลัวว่าท่านจะล้มลงไป ยิ่งแม่ชีอายุจะเข้า70 ปีแล้ว บวกกับท่านเองก็มีโรคประจำตัวทำให้มิวยิ่งเป็นห่วงกลัวว่าท่านจะเป็นอะไรไป แม่ เฮียเข้มเองเมื่อได้ยินเสียงของมิวก็ทำให้เขาหลุดออกจากภวังค์เห็นแม่ชีมองมายังตนด้วยสายตาแบบเดียวกับที่แม่ใช้มองเขามันเป็นสายตาที่เต็มไปด้วยความรักความคิดถึงและโหยหาจนสุดหัวใจก็ทำเอาเฮียเข้มถึงกับทำถุงอาหารในมือหล่นแต่เขาก็ไม่สนใจสองขาไม่รอช้าที่จะก้าวเข้ามาประคองท่านก่อนที่มิวจะเอ่ยเรียกเพื่อขอความช่วยเหลือเสียอีกและเมื่อเขาเข้ามาอยู่ใกล้ๆถึงเพียงนี้ก็เป็นแม่ชีเพนเองที่ถึงกับหลั่งน้ำตาออกมาอย่างกลั้นเอาไว้ไม่อยู่ เข้ม ลูก เสียงสั่นๆที่เอ่ยเรียกเขาและคำว่าลูกที่เอ่ยออกมาทำให้เฮียเข้มไม่รีรอที่จะกอดท่านเอาไว้แน่นแม่ชีเพนคือแม่เพนของเขาแม่ที่เขาเฝ้าคิดถึงจนแทบขาดใจอยู่กับเขาตรงนี้แล้วไม่ว่านี่จะคือเรื่องจริงหรือเป็นเพียงความฝันไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นได้อย่างไรก็ตามเฮียเข้มก็จะกอดท่านเอาไว้ให้แน่นที่สุดและนานที่สุดและจะไม่ยอมให้สิ่งใดมาพรากท่านไปจากเขาได้อีก เป็นแม่ เป็นคุณแม่จริงๆใช่ไหมครับ แม่คือแม่เพนของผมจริงๆใช่ไหม แผ่นอกแกร่งสถานไหวอย่างรุนแรงเสียงของเฮียเข้มที่เปล่งออกมาก็สั่นจนเหมือนว่าเขากำลังร้องไห้มิวทั้งงุนงงและตกใจกับเรื่องที่ยังจับต้นชนปลายไม่ถูกเด็กหนุ่มได้แต่ยืนอึ้งมองเฮียเข้มกับแม่ชีเพนอย่างไม่เข้าใจ เข้ม ลูก เข้มลูกแม่ แม่ชีผละออกมามองหน้าเขาแล้วค่อยๆยกมือขึ้นไปลูบตามกรอบใบหน้าหล่อเหลาที่ได้แต่เฝ้ามองผ่านหน้าจอโทรทัศน์ในยามที่มีการถ่ายทอดสดการชกมวยวันไฟวันมาตลอดหลายปีแม้แต่วันที่ได้รับรู้ว่าเฮียเข้มกลับมาแล้วแม่ชีก็ได้แต่เก็บความดีใจและความคิดถึงที่พอกพูนอยู่ในอกเอาไว้แต่กลับไม่กล้าที่จะไปเผชิญหน้าลูกด้วยเหตุผลบางอย่างเฮียเข้มจับมือท่านเอาไว้แนบใบหน้าของตัวเองพลันน้ำตาก็ไหลพรากออกมา ทำไม ในหัวของเขาเต็มไปด้วยคำถามที่พูดไม่ออกทำไมแม่ถึงมาอยู่ที่นี่แล้วที่ว่าแม่ของเขาตายไปแล้วมันคืออะไรแล้วทำไมแม่ไม่ยอมติดต่อเขาเลยตลอด30กว่าปีและที่เฮียเข้มสงสัยที่สุดคือทำไมใบหน้าของท่านถึงได้เปลี่ยนไปจนแทบจะจำไม่ได้ขนาดนี้ แม่ขอโทษลูก แม่ขอโทษนะเข้ม แม่ผิดเอง แม่ทำผิดจนไม่กล้าไปเจอหน้าลูก ทั้งที่แม่คิดถึงลูกใจแทบขาด แม่ชีเพนโผเข้าสวมกอดเขาอีกเฮียเข้มเองก็กอดท่านเอาไว้แนบอกแน่นแผ่นอกกว้างสถานไหวอย่างรุนแรงมิวเองเมื่อมองภาพนั้นก็ถึงกับน้ำตาเรื้อนออกมาจนต้องยกมือขึ้นปาดมันออกเมื่อคนที่เขารักทั้งสองคนทั้งแม่ชีเพนและเฮียเข้มต่างก็มีน้ำตาอย่างนี้หัวใจดวงน้อยของมิวก็ปวดร้าวจนแทบจะทนไม่ไหวภายในบ้านอ้อมกอดรักมีเพียงพวกเขาสามคนเพราะเด็กๆไปเล่นที่วัดกันหมดสองแม่ลูกจึงได้ใช้เวลาร้องไห้กอดกันกระทั่งต่างฝ่ายต่างค่อยๆสงบลง แม่จะเล่าทุกอย่างให้ลูกฟัง แต่เรื่องนี้มีอีกคนที่รับรู้เรื่องราวมาโดยตลอด ลูกจำลุงแช่มได้ใช่ไหม ลุงแช่มก็คือหลวงตาแช่ม เราไปหาหลวงตาแช่มกันนะลูก เฮียเข้มพยักหน้ารับคำบอกให้เขาไปหาใครก็ได้ทั้งนั้นขอแค่ให้เขาได้รู้เรื่องราวความเป็นมาทั้งหมดร่างสูงค่อยๆประคองแม่ชีเพนให้ลุกขึ้นก่อนที่ทั้งสองคนจะหันหน้ามาพบว่าตรงนี้ยังมีใครอีกคนที่ยืนอยู่นั่นก็คือมิว มิว เฮียเข้มเอ่ยเรียกเด็กหนุ่มที่น้ำตาไหลอาบแก้มเพราะร้องไห้ตามเขากับแม่ชีมิวรีบปาดน้ำตาแล้วยิ้มให้เขา ฮะ น้องมิวไม่เป็นไรฮะ เฮียเข้มกับแม่เพน อย่าร้องไห้เลยนะฮะ บอกกับเขาไม่ให้ร้องแต่ตนดันปล่อยโฮออกมาเสียอย่างนั้นแม่ชีเพนเห็นอย่างนั้นก็รีบกวักมือเรียก เจ้ามิว ไม่ร้องนะลูก มาหาแม่มาลูกมา น้องมิวรักแม่เพน รักเฮียเข้ม ไม่อยากให้แม่เพนกับเฮียเข้มร้องไห้เลยฮะ ร่างเล็กก้าวเข้าไปสวมกอดเขากับแม่ชีเพนเอาไว้ซึ่งเฮียเข้มก็กอดเอาไว้จนร่างเล็กของทั้งมิวและแม่จมอยู่ในอ้อมอกพลางฝ่ามือใหญ่ก็ลูบหลังปลอบเด็กน้อย ไม่อยากให้เฮียร้องไห้แล้วทำไมถึงมาร้องให้เฮียโอแบบนี้ล่ะ หืม ยิ่งปลอบมิวกลับยิ่งร้องดังกว่าเดิม ร่างเล็กสะอื้นจนตัวโยนอยู่ในอ้อมแขน เจ้ามิว ไม่ร้องนะลูก แม่ชีเพนกับเฮียเข้มต้องช่วยกันปลอบกว่ามิวจะสงบลง จากนั้นแม่ชีท่านก็พาพวกเขามาหาหลวงตาแช่มที่วัด เพื่อพูดคุยถึงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น โดยก่อนมามิวก็ไม่ลืมที่จะเก็บถุงของกิน ที่เฮียเข้มทำหล่นเอาไว้บนพื้น ขึ้นไปห้อยเอาไว้หน้าประตูบ้านอ้อมกอดรัก แล้วเดินจับมือเขากับแม่ชีเพนคนละข้างมาที่วัดด้วยกัน ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ EP นี้ สนุกกันไหมครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม